น่าดูแลเหมือนราหูอม อือหือ ปุ้ยกินไม่ได้จ้ะ ปุ้ยกินไม่ได้ไอ้ปุ้ยกินตับได้นี่หว่า ปุ้ยกินตับได้อยู่ มันมืดอ่ะทุกคน เออ นี่สิ ให้แสงไฟมันดูแบบ ช่วยชีวิตเราหน่อย มืดไปหมด สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทักทาย กินส้มตำ ไปงานที่มอลำไพมา บ้านยังไม่เสร็จค่ะ เสื้อสวยนะ เสื้อสวย ขอบคุณค่ะ ไม่ได้กินข้าวค่ะ ก็นี่แหละไปงานมานี่ไง แล้วก็ไปเจอร้านส้มตำ ดูน่าอิสมาก ก็เลยจัดส้มตำมา ทำให้ได้นะ ปิดตะกร้าแล้วค่ะ ปิดตะกร้าแล้วค่ะ ไม่ขายแล้วค่ะ รอหลังปีใหม่นะคะ เดี๋ยวจัดโปรหลังปีใหม่ให้ เดี๋ยวจัดโปรหลังปีใหม่ให้ค่ะ เป็นโปรหลังปีใหม่นะ โอเคไหม แต่ถ้าอยากกินจริงๆอ่ะ ไปบ้านฟ้าเด้อ ไปบ้านฟ้า เขาซื้อกันสนั่นหวั่นไหวตอนนี้ จัดโปรลดราคา1ถุงลด100 1ถุงลด100ค่ะ แต่ต้องไปที่บ้านป่า โอเค โอเคไหม ไม่มีค่ะกะปิไม่มีเลยปีนี้เคยไม่เข้า เคยไม่เข้า เคยไม่เข้า ทำไมพี่บุ๋มกลับมาแล้ว ที่เรียกว่าจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกินสรุปได้ส้มตำ สรุปได้ส้มตำมาค่ะ เดี๋ยวเอาอีอุมมี่ลงหลุมกัน อีอุมมี่ อีอุมมี่ต้องลงหลุม เวลานี้คือเวลากิน เสียงตู้เย็นอ่ะ เสียงตู้เย็น ตู้เย็นมานานแล้ว ตู้เย็นมานานแล้วค่ะมันจะพังแล้ว <laughs> ดูเสียงมันดิ <laughs> ฟังเพลินๆไป ปุ้ยกินไหมลูก ปุ้ยกินไหมปุ้ยกินตับไหมอ่ะแม่ให้ตับ แม่ให้ตับปุ้ยหน่อยดีกว่า ปุ้ย มา ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้นี่มาฝั่งนี้นี่ มาตรงนี้ มาตรงนี้สิ เร็วๆอ่ะ มึงก็โง่อีก มาตรงนี้สิอ่ะมาตรงนี้เลยนะ มาตรงนี้มาฝั่งนี้ บอกให้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้สิลูก เป็นหมาเซเลบต้องฉลาดนะลูก ส้มตำค่ะ ส้มตำ ตำถั่ว นี่ขนาดเอาเผ็ดกลางแล้วนะ ขนาดบอกเขาว่าเอาไม่เผ็ดมาก แต่ร้านเขาขายดีมากอะปิ้งไม่ทันเลยอะดิฉันไปยังต้องยืนรอเลย ไก่เขาขายดีมากหมดเลย มีไก่ย่าง5 ดาว มีตับย่าง มีแต่ตับย่างไม้ใหญ่ๆ บำรุงเลือด ใช่ค่ะมีแต่ตับย่างนะ มีแต่ตับย่างนะคะโอเคไหม กินไปกินมาชักเผ็ดแฮะ จะปออร่อยมาก กินไปกินมาชักเผ็ด ใส่พริกไปกำหนึ่งอ่ะ ใส่พริกไปกำหนึ่งอ่ะ อยากรู้เรื่องบ้านต้องมาตอน5 โมงเย็นนะคะ อยากรู้ความคืบหน้าเรื่องบ้าน ต้องมาติดตามช่องดิฉันไว้แล้วมาดูตอนประมาณ5 โมงเย็นโอ้ยเพศอะ ดิฉันไลฟ์ให้ดูทุกวัน อะไรว่าบอกว่าเอาไม่เผ็ด ข้าวเหนียวแข็งไปนิดนึง ทุกคนกินส้มตำกันค่ะ วันนี้อยู่บ้าน วันนี้อยู่บ้าน ที่แรกว่าจะไปเซ็นทรัลใช่ไหม เป้าหมายแรก เป้าหมายแรก ก็จะไปเซ็นทรัล ไปไปมามาเออลืมว่าเขามีงาน สวนบ้านแก้ว ของพระนางเจ้าลำไพ ก็เลยแบบ ไปเที่ยวหาอะไรกินดีกว่า เนี่ยจะผอมกี่โมงอ่ะ จะผอมกี่โมงอ่ะแบบนี้ มันจะผอมไหม มันจะผอมได้ไหมแบบนี้ <laughs> เสื้อสวยไหมฮะ ของแท้เด้อ ซื้อมา มาพี่จันเพน พี่จันเพนมาเร็ว ใส่เก๋ๆอยู่บ้านค่ะ ชอบกินนะตำถั่วฝักยาว ไม่รู้ว่าเขาหยิบเป็นกำเลยอะ แล้วก็ถามว่าได้ไหมคะ แม่ค้าถามว่า ได้ไหมคะ เรามันแบบตัวแม่ไงแล้วก็บอกได้ค่ะ ได้ค่ะสบายสบายค่ะ ได้ค่ะ เขาถามแล้วนะไปโทษเขาไม่ได้นะเขาถามแล้ว ได้ไหมคะ นางหยิบอะ พริกอยู่ในกระปุก พริกแห้ง พริกแห้งตำส้มตำแบบนี้ต้องใส่พริกแห้งมันจะหอม แล้วนางก็เอา ทัพพีตัก แล้วนางถามได้ไหมคะ <laughs> เรามันตัวแม่ไง พริกแห้ง อย่างเผ็ด ยังแบบได้ค่ะ ได้ค่ะ เป็นไงล่ะได้ค่ะ ได้ค่ะเป็นไงล่ะ โอ้ยอย่ามาถามหามารยาทตอนนี้ค่ะ อย่ามาถามหามารยาทตอนนี้ค่ะกินแซ่บอยู่ มารยาทเลิกงานแล้วค่ะ มารยาทเลิกงานตั้งแต่5 โมงเย็นค่ะ ตอนนี้4 ทุ่มแล้วค่ะอย่ามาถามหามารยาทตอนนี้ ไม่มีมารยาทตอน4 ทุ่มค่ะ จะปูสดมาก ตำถั่วค่ะ ตำถั่วชอบกินตำถั่วกับตำแตง แต่นางทำอร่อย ดูส้มตำอ่ะทุกคนดูสีก็รู้แล้วว่าอร่อยอ่ะ จริงนะ ส้มตำอ่ะ คือเวลาสั่งส้มตำนะ เราเห็นสีน้ำเรารู้เลยว่าแบบเนี้ยอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าตำมาแล้วแบบเส้นแบบจืดๆสีแบบจืดๆรู้เลยไม่อร่อย แม่ค้าตำส้มตำไม่เป็น ถ้าตำมาแล้วแบบ น้ำแบบนัวๆแบบเนี้ย รับรองอร่อยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ ถ้าสีน้ำนัวอย่างเงี้ยคืออร่อยใช่ สีแซ่บสีนัว ไม่มีขนมจีนค่ะ ไม่มี ไม่มีขนมจีนจ้า ทุกคน วันนี้นั่งไลฟ์เล่นหลังบ้านนะ ไม่อยากกินหน้าบ้านเพราะว่าแม่นอน ไม่อยากแม่นอน ไม่เป็นหรอก เป็นก็ให้มันเป็นไปเถอะ แล้วแต่มัน คุณเอ๋อร่อยอ่ะ จะกินตับเหรอลูก อร่อย เสียงไอ้ปุ้ย เสียงไอ้ปุ้ยค่ะ อยู่ไปทุกคน <coughs> แบบบายบาย แผลไม่เจ็บแต่มันเริ่มอันนี้แล้วมันเริ่มสกปรกแล้ว มันหลายวันแล้ว ต้องรอ2 อาทิตย์กว่าจะผ่าจะไปตัดใหม่ได้ แต่ไม่ worry นะคะไม่ worry เป็นคนแบบ joy ๆ
มีพระไอ้นั่นไหม ปางห้ามวีน
ผ่าคีลอยด์ค่ะ ผ่าคีลอยด์ ผ่าคีลอยด์ ขอบคุณค่ะ เวลาแบบนั่งไลฟ์แล้วแบบมันมีแบบยอดเงินเตือนเข้ามาเนาะมันก็แบบชื่นใจนิดนึง <laughs> เวลาลูกค้าแบบสั่งของ ไม่มีใครอยู่ข้างอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว อยู่หลังบ้าน วันนี้อยู่ประตูหลัง อยู่หลังบ้าน ไม่นอนนะคุณนายอารมณ์อ่ะนั่นไม่นอนเดินมาอีกแล้ว <laughs> เดินมาอีกแล้ว ไม่นอนอ่ะ <laughs> 4 ทุ่มแล้ว 4 ทุ่มแล้วไม่นอนอ่ะ อยากว่านอนนะไม่นอน เอาไว้ขอบคุณคุณพิมมี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ไขมันดิฉันก็200กว่ากลัวอะไร กลัวอะไรคะ นะ สู้ไม่ไหวก็กินยา กลัวอะไร อย่าไปกลัวค่ะ <laughs> สู้ได้ก็สู้ สู้ไม่ไหวก็กินยาค่ะ จบ นะ อย่าไปคิดเยอะชีวิตอ่ะ เดี๋ยวหมอเขาก็จัดยาให้เราเองแหละ เดี๋ยวหมอเขาจัดยาให้เราเอง <laughs> อร่อยอ่ะ หอมพริกแห้งใส่พริกแห้ง ส้มตำใส่พริกแห้งอร่อย ใส่พริกสดมันจะแบบ มันจะเผ็ดร้อน